MUSIC GURU MUSIC GURU โดยผู้รู้ตัวจริงครับผมครับมีอะไรฮะ
วันนี้ฮะมีน้องทางบ้านนะครับเขาส่ง SMS มาบอกว่าอยากร้องเพลงเพราะต้องทำยังไงและมีที่ไหนให้เราเรียนบ้าง
ครับผม อ่
ร้องเพลงเพราะ
อยากร้องเพลงเพราะต้องทำยังไงมีที่ไหนให้ไปร่ำไปเรียนบ้าง
าครับผม นั่ง
ซึ่งมีเลยพี่นะซึ่งจริงๆแล้วที่ตึกแกรมมี่เรามี
ครับผม
โรงเรียน
เรียกไปโรงเรียนสถาบัน
สอนร้องเพลงโดยเฉพาะนะ
ครับ
สอนร้องเพลงในรูปแบบของแกรมมี่ นี่โธ่นี่ G VOCAL Studio
ครับผม
ซึ่งน้องที่ถามมาเนี่ยไม่ยากเราไปถามผู้รู้มาแล้วพี่
ครับผม
คือครูเจ
อ๋อครูเจเจตริน
ไม่ใช
ไม่ใช่เจมณฑลจิรา
่ ไม่ใช่
เฮ้ย
JG Vocal Studio มาไม่เอ้ยอีกเหรอ
ไม่ลืม
ไปส่งไปดูวิทยาครูเจครับแนะนำวิธีการร้องเพลงป๊อปกันครับผม
สวัสดีครับ ครูเจริยาโนนะครับครูเจก็เป็นครูสอนร้องเพลงอยู่ที่ Grammy Vocal Studio นะครับแล้วก็ตอนนี้ครูเจก็เป็น Managing Director ของโรงเรียนด้วยนะครับแล้วก็ประสบการณ์ที่ผ่านมาครูเจก็จะดูแลเรื่องการพัฒนาศิลปินหลายๆคนของ Grammy นะครับที่ครูเจเคยสอนอยู่แล้วก็กำลังดูแลอยู่ตอนนี้ก็จะมีน้องปันปันมีกอล์ฟพิชยะมี เป็กผลิตโชคก็จะมีค่อนข้างจะหลายคนนะครับแล้วก็วันนี้ครูเจก็จะมาสอนพวกเราเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคการร้องเพลงนะครับในหัวข้อที่เรียกว่า Pop Vocal Performance ครับผมสำหรับวิชา Pop Vocal Performance นะครับมันก็จะเป็นวิชาหลักของโรงเรียน Grammy Vocal Studio นะครับแล้วก็เป็นวิชาที่ popular มากเพราะก็จะมี นักเรียนแล้วก็เรียนเยอะนะครับเจก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้ทุกคนรู้ว่าไอ้ Pop Vocal Performance เนี่ยคืออะไรเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นหลักสูตรที่ทาง Grammy เนี่ยเราใช้ train ศิลปินที่กำลังจะต้องทำงานทางดนตรีนะครับแล้วก็เป็นหลักสูตรเดียวกันที่ใช้สอนของนักเรียนที่โรงเรียนเราด้วยครับผมที่ครูเจเตรียมมาสอนก็จะมีครูเจมาพูดถึงเรื่องการร้องเพลงในแนวป๊อปนะครับครูเจจะมาดูว่าจะมาสอนพวกเราว่าเวลาร้องเพลงป๊อปในแต่ละสไตล์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างอย่างเช่นก็จะมีสไตล์แบบ pop rock pop country pop dance pop R&B ซึ่งในแต่ละสไตล์เนี่ยมันก็จะมีการใช้เทคนิคการร้องเพลงที่มันไม่เหมือนกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องเพลงป๊อปกันนะครับเราก็ต้องมารู้จักก่อนว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับคือเพลงป๊อปเนี่ยมันมาจากคำว่า popular music แล้วเขาก็พูดสั้นๆเหลือเลยแค่ pop music นะครับแล้วก็มันจะมีมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วครับแต่ว่ามันเป็นเพลงที่มันมี character หลักๆของมันก็คือว่ามันจะเปลี่ยนไปตาม กาลเวลาเพราะว่าจะดูว่าสิ่งอะไรที่คนเขากำลังอินในช่วงนั้นก็จะถือว่าเป็นเพลงป๊อปอย่างศิลปินแนวป๊อปสมัยนี้นะครับที่เรารู้จักกันหลายๆคนก็คือถ้าอย่างศิลปินไทยก็จะมีอย่างเช่นพี่เบิร์ด ดาเอนโดฟินกอล์ฟไมค์เป๊กผลิตโชคแทบจะทุกคนที่เรารู้จักกันก็จะถือว่าเป็นเพลงป๊อปนะครับ เพลงป๊อปนะครับมันส่วนใหญ่เขาจะเขียนให้อยู่ในความกว้างของ range เสียงก็คือประมาณ 1.5 octave นะครับไอ้คำว่า 1.5 octave นั้นก็จะแปลว่าโน้ตต่ำสุดอยู่ที่ประมาณตัวอะไรก็ตามแล้วก็อีกมันก็จะสูงสุดไปอีกประมาณ10 12 13 ตัว 13 โน้ตนะครับคืออย่างเดี๋ยวครูเจจะทำให้ดูในเพลงที่เรารู้จักกันดีนะครับเดี๋ยวอย่างเพลงของ เอจิรากรครับเพลงจากนี้จนนิรันดร์นะครับ
ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร
อย่างเพลงนี้ มันก็จะขึ้นท่อนแรกก็จะประมาณนี่คือท่อน verse นะครับคือ แค่ได้มองตาเธอในวันนั้นจากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิตที่เคยโดดเดี่ยวให้มีความหมายไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกลกัน สำหรับท่อนนี้นะครับอย่างเช่นโน้ตต่ำที่สุดมันก็จะเป็นท่อนคำว่าแค่นะครับ แค่ได้มองตาเธอคำว่าแค่โน้ตต่ำสุดก็อยู่ตัวนี้นะครับแล้วก็ไอ้ท่อนสูงสุดก็คือต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไหร่ นะครับโน้ตสูงสุดก็อยู่ตัวนี้ต่ำสุดก็อยู่ตัวนี้ซึ่งมันก็ความกว้างก็จะประมาณเกือบ 1.5 octave พอดีครับผม แล้วก็สำหรับน้องๆทางบ้านนะครับที่ไม่มีเปียโนนะครับแต่อยากจะรู้ว่าจะฝึก scale major scale เนี่ยได้ยังไงนะครับครูเจก็เลยอยากจะให้ทุกคนลองไปหาเพลงพี่เบิร์ดฟังครับเพลงเล่าสู่กันฟังนะครับเพราะเพลงนี้มันอยู่ในสเกลของ major พอดีครับแล้วก็จะเป็นคีย์ C นะครับแล้วก็เมโลดี้ของมันเนี่ยในท่อนแรกของเพลงเนี่ยความกว้างมันจะเป็น1 octave พอดีเด๊ะเลยนะครับเมโลดี้มันจะร้องเป็นฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉันคำว่าฉัน กับคำว่าบอกเนี่ยห่างกัน1 octave คือห่างกัน8เสียงพอดีเดะนะครับผมแล้วก็ถ้าจะร้องเป็นโน้ตนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับมันก็จะเป็น โดทีลาโซลาโซมีเรโด เรมีเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าจะเทียบคีย์ยังไงเนี่ยก็เทียบกับเพลงนี้ไปก่อนครับผม
โอ้
โอ้โหก็เป็นคลิปดีๆเลยนะ
ไม่ต้อง ครับ
ครับ
พี่นะครับ
ผม
ก็อย่างที่บอกว่าใครอยากจะเรียนก็มาที่นี่ได้มาดูได้
ที่สาม ครับงั้น
ศึกษา
ผมขอแนะนำที่เรียนที่นี่หน่อย
อ่ะ
G Vocal Studio ครับ
ครับ
เขาจะมีการเวิร์กช็อปกันพี่
อืม
ซึ่งในเร็วๆนี้เนี่ยใครสนใจเนี่ยอยากจะร้องเพลงไปเลยครับนี่ฟังดีๆนะมีเรื่องสถาบัน
ครับ อ่า
G Vocal Studio ได้ร่วมมือกับK Arena ครับจัดทำเวิร์กช็อปสอนร้องเพลงเพื่อให้ความรู้และมีคาราโอเกะปาร์ตี้เพื่อมอบความสนุกสนานให้กับทุกคนพร้อมให้คำแนะนำในการร้องนะครับงานนี้จัดขึ้นที่ K Arena คาราโอเกะเมกะบางนานะครับวันที่ 30 ถึง 31 มีนาคมแบ่งเป็นวันละ 3 รอบใครสนใจสำรองที่นั่งได้ที่เบอร์ 026698827 ครับผม
โอ้โห
ใครสนใจก็อย่าลืมแล้วกัน
ก็ รีบๆนะครับรีบๆของดีๆมัน
รีบงานดีๆอย่างนี้
มากันอย่างนี้นะ
ที่นั่งเต็มได้นะครับไม่ใช่ไม่เต็มนะฮะต้องรีบนะ
ใช่
เพราะเดี๋ยวนี้
มันไม่ใช่เปิดเรื่อยๆนะ
พี่สังเกตไหมเด็กๆพ่อแม่ก็สนับสนุนให้เล่นดนตรี
ครับ
ใช่
ให้ร้องเพลงเล่นดนตรี
ครับ อืม
เพราะว่าผมว่ามันเป็นกิจกรรมที่มันไม่ได้ปล่อยเวลาว่างไปเฉยๆไงไม่ได้ให้ไปแค่เล่นเกมก็มาตรงนี้ก็ดีแล้วฮะ
ตลอด ขอ
ย้ำกันอีกทีสำหรับเบอร์โทรศัพท์นะครับ
เบอร์
026698827 นะครับ
ครับผม
ครับ 026698827
โอ้โห โอ้โหพอแล้ว
ศูนย์
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 และช่อง 33 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี